เพลงที่แตกต่างจากที่เราปล่อยมาซิงเกิลที่สี่
ใช่ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ เป็นมินิอัลบั้มของใหม่เรียบร้อย ก็ซิงเกิลที่สี่นี้เป็นเพลงปิด อี พี ค่ะ ก็ทั้งสี่เพลงที่ใหม่ได้ทำไปเนี่ยค่ะ ก็เป็นเพลงที่เหมือนบ่งบอกเรื่องราวชีวิตของใหม่ในแต่ละ part ก็ part สุดท้ายนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกโปรดิวเซอร์หนึ่งที่ใหม่รู้สึก ใหม่ประทับใจมากที่ได้ร่วมงานก็คือพี่แทนลิปตาค่ะ ก็ขอบคุณพี่แทนมากๆ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาช่วยทำ เอ็ม วี ทำทุกอย่างให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะ
เพลงนี้มีที่มาที่ไปยังไงฮะน้องใหม่ถึง
ก็ขอบคุณน้องบูด้วยนะ
ถึงเป็นน้ำตาลตกมาได้
คือถ้าฟังในเพลงเนี่ย มัน อ่ะเอาง่ายๆคือหมาใหม่ชอบน้ำตาลตก
<laughs>
แล้ว
<laughs> แค่นั้นที่มา
สุนัขตัวโปรด
เออ
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะบอกเรื่องราวเท่าไหร่
เออ
เออ
<laughs> อยากให้คนฟังฟังเพลงไม่ต้องคิดไม่ต้องฟังเรื่องราวที่ใหม่
แต่ความแปลกใหม่มันคือสนุกขึ้นมีท่าเต้น
เออ
ใช่มีก็คือเหมือนมารันวงการ
ขึ้น
TikTok
อ่า
อืม
ให้ทุกคนได้มีท่าเต้นได้ทุกคนได้ใช้เพลงนี้ ในการทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าฟังแล้วมันมัน มันอยู่ในหูตลอดเอาออกไม่ได้ก็เลยแบบว่าติดหูอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดีใจที่ได้ทำเพลงแบบนี้ค่ะ
ติดหูอะไร
ส่วนเรื่องราวก็คือใหม่เล่าให้จบเลยก็ได้ค่ะเกรงเกรงใจก็คือน้อง
อ่า
เออ
หมาชอบน้ำตาลตกก็เลยชอบอ่าคือพอน้ำตาลตกเขามีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตนะคะใหม่ก็จะเอาน้ำน้ำหวานไปให้เขาแล้วเสร็จเขาก็จะเด้งขึ้นมามีความสุขอะไรเงี้ย
เออ
ใหม่ก็เลยอุ๊ย มันเข้ากับชีวิตเราก็เลยก็เลยซื้อซื้อคอนเซปต์นี้ก็มาดัดแปลงค่ะ
อ๋อ
ไปเล่าให้พี่แทนลิปตาฟังเหรอ
ก็ใช่ค่ะเออไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้พี่แทนค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่ามันมีมันมีการแลกเปลี่ยน
อืม
ความคิดแชร์ไอเดีย
หลายอย่างมากเพราะเวลาการทำเพลงมันจะต้องมีว่าเอออยากทำเพลงอะไรพี่แทนเขาก็จะ เหมือนอยากให้หา หาคำที่เราอยากจะเล่าในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งไปเยอะเหมือนกัน
เออ
ส่งไปแบบเยอะมากๆแล้วพี่แทนก็ very professional เขาก็จะเลือกสิ่งที่ ที่เขาคิดว่าขายได้ที่สุดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแต่เพลงนี้ก็โดนตกเพราะว่าพระเอก
พี่แทนเก่ง
เอ็มวี
เอ็มวี
อย่างบูเรา request เองนี่
ใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงเลือกน้องบูมาอยากที่จะร่วมงานอีกอะครับ
ใหม่ใหม่ชอบทำงานกับคนที่ใหม่เคยร่วมงานแล้วอะค่ะแล้วก็เป็นแบบ
ครับ
น้องเขาสดใสมากเลยอะทุกคน ทุกคนเห็นใน
อ่าฮะ
เอ็ม วี เขาเป็นเหมือนแบบพระอาทิตย์ของกองถ่ายก็เป็นเหมือนแบบพระอาทิตย์ของ ของในของ เอ็ม วี เราอะน้องเขาน่ารักมากเขาเด็กมากเลยแล้วเขาก็แบบว่า
อ่า
very bright อะไรอย่างเงี้ยก็เลย น้องบูตอบโจทย์มากค่ะแล้วก็หนึ่งคือ เอ็ม วี เนี่ยเป็นเพลงเต้นดังนั้นต้องหาคนที่
เต้นเป็น
เต้นแล้วน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีการไปซ้อมเต้นก่อนน้องก็ช่วย input เหมือนแบบหลายๆท่าเต้นเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณน้องบูมากที่มาช่วยเอาจริงๆทำเพลงมาเนี่ยทุกคนที่มาร่วมงานนี่คือช่วยพี่ใหม่จริงๆนะ
เออ แต่พระเอกเราหล่อทุกคนเลยนะ
อืม
คัดมาแล้วใช่ไหมคัดแล้ว
เอา เอา เอา
Of course ไปละ
เออ
Of course ใช่ค่ะ
คัดเองกับมือทุกคน
คัดเองผ่านมือมาหมด
<laughs> request เองหมด
เราเราโดนความหล่อแบบว่าโดนน้องน้องเขาตกไหมคะแบบหลงกับความหล่อของเขา
ของ
เคยร่วมงานตั้งแต่ละครแล้วใช่ไหมคะแล้วก็หลงมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า
ใช่ครับเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรนะ จังหวะหัวใจแล้วสะอาด
ไม่ใช่ไม่ใช่บูไม่ได้เล่น
อันนี้เรื่องนี้
เอาเหรอ
จังหวะหัวใจนายฉุกเฉิน
เฉินอ่า
อ๋อ
ไม่แก้เหรอคะ
ไม่แก้จังหวะหัว้ใจในสะอาด
ไม่แก ลาด
เอาเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
ห้าสี่สาม
อ่า จังหวะหัวใจนะซ่า
อ่ะแต่ว่าพี่เต๋อก็คือ
จังหวะหัวใจนายฉุกเฉิน
อ่า
ไม่ใช่จังหวะหัวใจในสะอาดใช่เหรอ
ใช่
ใช่จังหวะใจนะสะอาด
ไม่หนูรอหนูแกล้งพี่ๆไง
เออ
เออก็ใช่ไงจังหวะหัวใจนะสะอาด
จริงๆโดนแกล้ง
พี่เต๋อเขาช่วยเลือกไหมใหม่หรือว่าแบบ
คนแก่เชื่อแล้วว่า
แม่เชื่อโดนแกล้ง
พี่เต๋อได้ช่วยเลือกไหมหรือว่าไอ้ใหม่คนเดียวเลย
หนูเสนอค่ะหนูเสนอ
เออ
ส่วนใหญ่ part เพลงไม่ไม่ส่วนใหญ่ part เพลงจะเป็นเหมือนพี่เต๋อจะมาฟังตอนอัดร้องเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยเลือก
นักแสดง
ตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่นักแสดงก็จะเป็นใหม่นั่นแหละที่ที่ที่เลือก
แต่เขาก็มาฝึกซ้อมเต้นกับเรา
อ่า
เป็นไงคะ ได้ไหมพอได้ไหม
ลุงแบบ
เขาเป็นนักเต้นท่านหนึ่งไหม้
โอ เต้นเก่งมากน้องบูอ่ะถ้าไปติดตามได้
ไม่ไม่ใช่ปูตอนนี้เปลี่ยนเป็นเต๋อแล้ว
พี่เต๋อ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 
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นเต๋อมาร่วมเต้น challenge กับเราแล้ว
เออเออ เออพี่เต๋อ
ก็ข้าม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 พี่เต๋อไปเรื่อง
เอ อ
อ๋อใช่เขาบอกนี่ค่ะว่าเขาพูดในแคปชั่นเขาบอกว่าที่จริงผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมเป็นนักเต้น
เป็นนักเต้น
อ่า
คนก็อยาก
ฮะ
ให้กี่ให้กี่คะแนน นักเต้นคนนี้
โอ้พี่ไม่ดูในคลิปเลิกลากสุด พี่เต๋อแบบมองลงอย่างเงี้ยอ่ะ
สอนนานไหมสอนนานไหม
นานมากค่ะนานมาก
เพราะอะไรเพราะอะไร
นักเต้นนะคะ
เออ
เขาเต้นเขาบอกเต้นเก่งเขาสอนนานเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ชวนเขามาเต้นเพื่ออยากจะให้เขามาช่วยช่วยไม่ใช่
ปั่นยอดอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่
อ๋อ
ปั่นยอด
า
That's it
ไม่เอาพี่เต๋อมา
คือพี่เต๋อเขาเป็นคนบอกเลยว่าเขาจะไม่เต้นแล้วเขาก็จะไม่ทำอะไรแล้วหนูจะเกรงใจมากแต่พอเพลงสี่เนี่ยมันเป็นเพลง TikTok จริงๆอะค่ะทุกคนแล้วมันก็ มันต้องพึ่งบารมีพี่เต๋อแล้วอะเพราะว่าพี่เต๋อเป็นนักเต้น
เอา
เรา
ลองไปเต้นคอนเสิร์ตบิวกินนี่ทุกคน
อ่า
อายเลยนะ
เราเราเราใช้
ไม่แต่เพลงนี้กระแสดีเพราะพี่เต๋อเหรอ
สาวบางโพขึ้นมานี่พี่เต๋อเต้นเลยคนเดียว
เพลงนี้กระแสดีเพราะพี่เต๋อเหรอ
ฮะ
เพลงนี้กระแสดีเพราะพี่เต๋อเหรอ
น้องบูด้วยครับ
เออแต่ให้เครดิตแฟน
เราเราใช้วิธีไหนในการเอาพี่เต๋อมาแบบบังคับขู่เข็นหรือว่าจ้างหรือยังไง
หรือว่ามีหรือว่ามีข้อแลกเปลี่ยน
บังคับโอเคเหรอ
เขาชี้นำคำตอบมากเลยอะ อยากให้ตอบว่าอะไร
อ่า
เรามีข้อแลกเปลี่ยนอะไรกับเขาไหม
อ่าเราเราไปเข้าเรื่องอะไรไปชวนพี่เต๋อมาเต้นได้
ไม่มีเลยก็มีแต่แบบเออจะ
ไม่จริงเหรอ
มีแค่ความรักที่ให้เขาเท่านั้นให้เขามาช่วยเรา
เอา
มาด้วยใจมาด้วยใจ
ใจมาด้วยใจ
ไม่ไม่แล้วแต่ว่าแฟนๆเรียกร้องบอกว่าเออแล้วเมื่อไหร่จะเห็นพี่เต๋
เออ
พี่เต๋อมาเล่นเป็นพระเอก
อมา ในเอ็ม
เออ
วี เพลงเพลงใหม่ของเราที่ห้า
เออ
เพลงอะไรดีอ่ะ ไม่กล้า
มีคิด
อี
เลย
ไปยัง
อีพีอัลบั้มนี้จะมีกี่เพลงทั้งหมดอ่ะใหม่
อีอีพี มันเป็นมินิ
มินิอัลบั้ม
มินิอัลบั้มดังนั้นก็จะเป็นแค่นี้แหละค่ะสี่เพลงเดี๋ยว
อ่า อ๋อไม่มีแล้วครับพี่เต๋อหมดสิทธิ์ที่อย่างนั้นน่ะ
ปีหน้าไหมปีหน้า
เออ
เออ อ่ะพูดทวนได้หน่อย
อ้าว
พูดตัวหน่อยพูดตัวพูดตัวได้หน่อยพูดตัวได้หน่อย
คนนี้โยนมาคนนี้โยนมาแต่โยนแรงเหมือนกันนะเออเออดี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 ชอบค่ะเป็น
เออ
แต่ว่า
พระเอกในชีวิตจริงก็พอ
เขามีอยากเล่นไหมอุ้ย
เออ
ขอใหม่เมื่อเมื่อกี้ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ยินอีกที
เป็นพระเอกในชีวิตจริงก็พอค่ะ
เออ
จบ
โอเคโอเค
จบโอเคได้ละ
โอเคได้แล้ว
อืม
จริงๆแล้วปีหน้าจะเปิดไหมสมมติว่าเออเรียกตามคำเรียกร้องของแฟนๆพี่เต๋อโอกาสเปิดมานานแล้วไหมลูก
เปิดอะไรคะ เปิดตัว
เปิดอะไรเนี่ย
ว่าพี่เต๋อได้เป็นพระเอกสักเรื่องสักเพลงหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวใหม่จะลองดูนะคะ
อ่า
ได้ได้ใหม่ก็ขอไปทำการบ้านหมายถึงว่าไปคิดก่อนว่าจะทำยังไง เพลงอะไร
เอาแดนกระจายเลย
โอ้โหพี่ฆ่าเขาทั้งเป็นเลยนะได้เขาเต้นแดนแดน
เออเขา
เออ
เออก็เขาเคลมตัวเองแล้วอ่ะ
บอกเขาเป็นนักเต้นไง
อืมโดนแน่
<laughs>
ค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปคิดก่อน
อ่ะ บนขบวนคอนเสิร์ตบิวกิ้นเขาก็เอาเรื่องของใหม่กับพี่เต๋อมาแซว
กินนะก็ว่าแปลกๆ พอเดินเข้าไปในเดินเข้าไปดูแล้วเหมือนพี่ๆก็บอกว่าไม่ไม่นั่งตรงไหนนั่งตรงนี้เนาะเออเออหนูบอกมีอะไรเหรอคะจะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอหรือเปล่าคะอ๋ออ๋อเดี๋ยวจะมีแซวๆนิดนึงอ๋อเหรอคะแซวอะไรกินกินจะแซวอะไร
อ่า
อืม เต็มที่เลย
เขาเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่า
เออ
เซอร์ไพร
มันมีความแอบแอบมันแอบสงสัย
ส์ ใหม่นาฬิกาคือใครอะกิน
เออ
ใหม่นาฬิกา
ไม่ได้ดีค่ะ
เขารีบพูด
ใหม่นาฬิกาใหม่นาฬิกา
อืมแล้วตัวพี่เต๋อเป็นไงพี่เต๋อเป็น
น่ารัก
ไม่ตอน
ไง เขาทราบเลย
ไม่มีใครทราบค่ะ ก็ก็เหมือนแบบน้องก็แซวอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารัก
อืม
คือกินเนี่ยเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบเล่นรักสุดใจอ่ะ
อืม
คือ part เอาจริงๆแอบแอบแบบน้ำตาลื้นกับน้องด้วยนะ เพราะเรารู้สึกเหมือนว่าแบบเขาคนรักเขาเยอะมากๆ
อืม
แล้ววันนั้นมันรู้สึกได้ถึงความแบบเขามาอยู่จุดที่ใหม่รู้สึกว่า
อืม
I'm very proud of him อะแบบภูมิใจเหลือเกินที่กินแบบเป็นคนน่ารักแล้วก็ยังแบบใส่ใจทุ่มเทและเพลงของกินดีมากๆเลยอะค่ะ
อ่า
แล้วก็เรารู้สึกว่าโชว์เนี้ยเป็นโชว์ที่เขาตั้งใจมากเขาร้องเพลงกว่าสี่สิบเพลงอะเขาร้องเพลงเยอะมากแล้วก็ แล้วโชว์ทุกโชว์ของเขาอะแล้วก็เป็นโชว์ที่นานมากเลยนะที่ไม่มีพักให้พี่ใหม่ด้วย
อ่า
<laughs> นั่งยาวเลยอะสี่ชั่วโมงอะค่ะทุกคนมันเลย ก็อยากให้น้องจัดจัดโชว์อีกอะ <laughs> แบบตั้งแบบดูตั้งใจจริง ๆ แล้วก็แบบอยากจะบอกน้องว่า คือตอนเนี้ยไม่ได้ส่งข้อความไปหาน้อง เพราะว่ารู้ว่าหลังโชว์มันต้องมีคน ดี เอ็ม มีคนส่งข้อความไปเยอะมากๆแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้บอก แต่แค่อยากจะบอกว่าแบบพี่ภูมิใจมากๆ แล้วก็ รับรู้ได้ถึงความตื่นเต้น แต่ก็ทำออกมาดีจริง ๆสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ตแรกแล้วก็ขอบคุณมากที่แบบชวนไปดูอะไรอย่างเงี้ย
เห็นซีนเขากับพีพีบนเวทีแล้วเป็นไงฮะเด็กสองคนนี้ที่ทำงานร่วมกับเรามาตลอดเลย
คือใหม่ คือหมายว่าคนที่ใกล้ตัวน้องจริงๆอะคือใหม่ยังภูมิใจเลยคนใกล้ตัวน้องต้องยิ่งภูมิใจอะค่ะ แล้วก็ความสามารถเขามาจาก day one คือแบบ ความสามารถเด็กเยอะจริง ๆอะแล้วน้องก็เก่งมากอะหนูไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วก็แบบขอบเออจะขอบคุณทำไมเนาะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่คอนเสิร์ตเราแต่ว่า
เออ
รู้สึกว่าแบบคนที่อยู่ใกล้ๆตัวน้องอย่างแบบพี่เบลอย่างเงี้ยค่ะที่แบบทำเพลงให้แบบเก่งมากเลยอะเก่งแล้วก็ตอน
อ่า
entertain ที่เป็นแบบเพลงเต้นอะไรเงี้ยก็ทุกคนมีความสุขมากเอากินทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้ดูคอนเสิร์ตกินนะอะไรเงี้ย
จากการเห็นพัฒนาการของเขาระหว่างบิวกิ้นกับพีพีจากจุดเริ่มต้นที่เราเคยทำงานร่วมกันมาตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างแล้วว่าใหม่
ฮะ
พัฒนาการของน้องสองคนน่ะบิวกิ้นกับพีพี
ตอนแรกๆมันยังเด็ก ๆ แบบว่า
เพราะว่าเหมือนเข้า
พี่แง อ่ะ
เล่นด้วยกันมา
ใช่ก็เห็นแบบเห็นแบบเด็กๆเลยอะค่ะเล่นแบบเด็กแบบ เริ่มแรกจริงๆแบบอืมแต่ทุกวันนี้เขาก็เหมือนเดิมนะ
เออ
เขาก็ยังเป็นกิ้นคนเดิมท่าขำก็เหมือนเดิมเหมือนยิ้มก็รอยยิ้มเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ ด
ก็ภูมิใจในีตัวน้องคนนี้เนาะ
เออดีใจอ่ะ
เออ
ต่อให้ไม่ได้เป็นพี่สาวแท้ๆนะก็ยังแบบเออแบบเป็นคนหนึ่งที่เห็นก็ภูมิใจอ่ะภูมิใจที่ วงการบันเทิงไทยมีคนเก่งๆ
คนเก่งๆแบบนี้อืม
อืมเป็นรุ่นใหม่ที่ ขึ้นมาแล้วก็เซตมาตรฐานเอาไว้ทำให้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นมาใหม่ใครจะมีคอนเสิร์ตก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันจะมีอะไรมา run วงการกันอีกเยอะอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจดีใจที่อืม
เออ เออ ดาวีเราเรื่องเธอแล้วมาช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นอยู่ไทยเลย
เออ
เออเห็นไปทำงานต่างประเทศบ่อยมาก
ไปต่างประเทศ
ไม่อยู่เลยไม่อยู่เลย
ทำไม คือรับงานไว้ต่างประเทศคือยาวจนถึงสิ้นปีเลยเหรอครับ
ฮะ ฮะฮะก็ก็ก็ค่ะคือเหมือนช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงแบบ เหมือนมีโอกาสได้ทำงานต่างประเทศเยอะขึ้นค่ะก็มันจะรวมๆกันอยู่ปลายปีไม่ก็กลางปีนั่นแหละค่ะใช่
ช่วงนี้อยู่ไทยกี่วัน
ปีหนึ่งอยู่ไทยกี่วัน
เดือนเดือนนี้อยู่ไทยเยอะอยู่ค่ะ
เออ
แล้วแล้วเดือนหน้าค่อยบินต่อใช่
อืม
อ่าเปลี่ยน
แต่ว่าหนูก็บินแบบนี้นะบินไป
กลับมาซัก
ห้าวันบินไปสองวัน
กลับมาเปลี่ยนกระเป๋า
อย่า ใช่กลับมาเปลี่ยนกระเป๋า
เออ
กลับมาเปลี่ยนกระเป๋าแล้วก็บินต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ
อืม
เหนื่อยแต่มีความสุขเพราะทุกครั้งที่ได้ไปมันก็ มันก็เหมือนได้ชาร์จพลังบางอย่างเหมือนกัน
อย่างอย่างเดือนหน้างานอะไรส่วนใหญ่ที่ที่จะไปไปประเทศไหนบ้าง
อืม
พี่ก้าว
คิด
ขอขอแผนหน่อย
คิดคิด ก่อนคิดก่อน
ค่ะเอ้ยหนูไม่รู้
งานแฟชั่นโชว์ไปดู
เดือนหน้าอ่ะเดือนหน้าน่าจะมีไปยุโรปประเทศหนึ่งค่ะแล้วก็มีมาทางบ้านเราสองสองสองประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลายหลายคนมองว่าใหม่ดาวิกาสร้างมูลค่าในต่างต่างประเทศสูงมาก
ส่วนใหญ่
Yeah
แย่
เนี่ย
ให้วง
yeah
เป็นไงเป็นไงบ้างกับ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 โฟกัสที่คุณหลายคน
การบ้านเราด้วยเออเป็นยังไงคะตัวแทนบ้าน
มูลค่าทางสื่อแบบ
มอง
หน้าสื่อ
อะไรใด
อ่าก็ดีใจมากๆนะคะใหม่รู้สึกว่าเหมือนแบบ ไม่ใช่ใหม่คนเดียวอะใหม่เห็นดาราไทยทุกคนเวลาออกไปข้างนอกเงี้ยมันก็เป็นเหมือน ทำให้ประเทศไทยเรามัน มันมีกระแสมากขึ้นทำให้
ๆซอฟต์พาวเวอร์
ย่า มันเหมือนมันเหมือน ทำให้แบบเหมือนพวกเราก็ช่วยกันนะมันไม่ใช่แค่แบบ ใครคนใดคนหนึ่งมันถ้าสมมติดาราออกไปเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้
คนรู้จักดาราไทย
แบรนด์เขาก็จะให้ value ดาราไทยเยอะขึ้นแล้วทีนี้มันก็จะเกิดการส่งออกเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีที่ ที่เรากำลังทำกันอย่างนั้นกันอยู่ใช่เวลาแบบ
อืม
มีงานใหญ่ๆเราจะได้เห็นดาราไทยไปยืนอยู่ตรงนั้นอะไรถึงจะไม่ใช่ใหม่ก็เถอะเป็นเป็นใครก็แล้วแต่อะเออก็ก็เราก็รู้สึกภูมิใจเนาะ
ก็เด้อ
brand am ก็เยอะมากๆดาราไทย
เออ
brand am แบบเยอะมากอะไรเงี้ยแบบเออเราเห็นแล้วเราก็ประทับใจที่เขามองบ้านเราว่าบ้านเราสำคัญแล้วก็เป็นตลาดหลักตลาดหนึ่ง
อืม
อืมนี่
เวลากับไทยอย่างนี้ก็เลยต้องเติมความหวานให้พี่เต๋อเลยใช่ไหมครับเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน
ค่ะก็ได้ค่ะ
เออลุงลุงลุงมีน้อยใจไหม
โอ้ไม่น้อยใจเลยอ่ะ
แต่ลุงอยากตามไปไหมแบบเป็น
ไม่อยากตามด้วยอ่ะ
ทำไม
ปล่อยให้เป็น
อืมเขา เออเหมือนแบบว่าคือหนูก็ไม่รู้ว่าเวลาหนูไปเขาคิดถึงหนูไหมนะแต่ว่า ก็เหมือนเราเราอยู่ใช้ชีวิตกันอย่างเงี้ยมานานแล้วอะค่ะก็คือต่างคนต่างทำงานแล้วพอว่างก็มาเจอกันเหมือนที่เคยบอกว่าแบบ ให้มีสเปซให้คิดถึงกันบ้างก็ดี
อืม
ครับผม
เออ
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งเหมือนล่าสุดมันมีคนเอาคลิปที่เราไปร้องเพลงที่สยามกลับมาแชร์ เออได้เห็นไหม
จริงครับ
เห็นเห็น
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนมันวนกลับมา
พอเราออกเพลงคนก็จะแบบเออ
เออ
เออไม่รู้สึกอะไรเลยอะ ไม่รู้สึก
เออ
รู้สึกอะไร
มันจะบั่นทอนในการ
โอเคการทำงานของเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงของเราเพราะเราเพิ่งปล่อยซิงเกิลด้วยแต่มันอาจจะเป็นการแบบว่า
อาจจะแบบถ้าสมมติว่าเราไปออกงานแล้วร้องเพลงคน
มามา
จะจ้องจับผิดอะไรอย่างเงี้ยไหม
no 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 ก็ไม่ต้องลองสดจบ
เออ
แรงมากเอาตัวจูนเหรอ
คือตอนนี้คือเราจะเป็นอย่างนี้เหรอเวลาไปออกงานหมายถึงว่าเราจะไม่ร้องสดแล้วเลย
ก็ร้องสดได้ทุกคนร้องสดได้คือทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาร้องอะทุกคนต้องมีตรง ear ตรงหูเพื่ออะไร
อ่าอินเดียอินเดีย
เพราะว่าถ้าไมค์ถ้าลำโพงอะค่ะคือคนที่คนที่รู้จริงๆจะรู้ว่าการเป็น ถ้าเราไม่ได้ร้องเก่งเนาะใหม่ก็ไม่ได้บอกว่าใหม่เป็นนักร้องเนาะ ใหม่เป็นดาราที่มาร้องเพลงแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองในหูอะมันจะเกิดการตะโกนแต่ถ้าเราอะไม่ได้ร้องมาตลอดชีวิตอะเราไม่ได้แข็งแรงเสียงเราก็สั่นมันจะเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ดังนั้นหนูว่าคนที่มาแชร์อ่ะก็หนูไม่รู้หนูว่าจุดประสงค์คืออะไรแต่แค่จะบอกว่ามันไม่ได้บั่นทอนอะไรใหม่เลยแล้วใหม่ก็ไม่สนใจเพราะว่าถ้าสนใจไม่ปล่อยเพลงสีครับ
อืม เออ
แต่ช่วงนี้มีมีงานร้องเพลงติดต่อมาไหมแบบเวลาออกงานแล้วต้องร้องเพลงอะไร
ไปงาน
ใหม่ไม่ใช่ดาราที่เหมือนแบบคนจ้างไปร้องเพลงอ่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่เป็นแฟชั่น
ใช่นอกจากใหม่จะแบบ ถ้า sequence เขารู้สึกว่าเขาอยากให้ใหม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็จะโอเคเลือกเพลงตัวเองมาร้อง
อืม
ไม่แปลกใจเราออกมาตั้งสี่ซิงเกิลแล้วนะ
แต่หลัง
แล้วเราจะไม่โชว์ในงานหน่อยหรอหรือยังไง
หรือว่าจะเอออยากจะได้โชว์
ๆมันก็เคยมีโชว์นะแต่บางเพลงอย่างเช่นแบบ มิสเตอร์ Daydream กับ กับ Sunset Sensory อย่างเงี้ยคนแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่อ่ะแบบสมมติเปิดในงานมันก็จะแบบไม่สนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะแต่ชอบปะเนี่ยก็ยังมีช่วงแรกๆที่แบบ
ได้ได้ร้องโชว์
ได้โชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่มันจะไม่ได้ทำให้เราเสียความมั่นใจว่าเวลาออกงานเราจะไม่รับงานร้องเพลงอะไรเงี้ย
ไม่เลยจ้างได้นะคะอยากฟังเสียงเพี้ยนก็ทำได้เสียงไม่เพี้ยนก็ทำได้
เออ
I can do everything คือแบบไม่มีการบั่นทอนแน่นอนค่ะใช่ลงลงได้เรื่อยๆนะคลิปนั้นน่ะ เออ
อ่ะโอเคนะ
เห็นเห็นเยอะไหมเห็นเยอะไหมเห็นเยอะถ่ายถ่ายถ่ายดูแล้วเห็นเยอะ
สตอง
เห็นนะคะเห็นนะแต่ว่าพอเรารู้จุดมุ่งหมายอะเหมือนเขามา compare ด้วยปะ
เออเออ
อ่า
คือการเปรียบเทียบอะเรารู้สึกว่ามันเชยอะ มันยังไม่หยุดมันไม่หมดกันอีกหรออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะหยุดได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเราไม่รู้นะว่าเราถูกเปรียบเทียบ แล้วมัน คือคนโพสต์ต้องกลับไปดูว่าลองให้คุณโดนเปรียบเทียบดูบ้าง
ไม่ไม่อยาก
right มันจะแบบเขาจะรู้สึกยังไงอะใช่ไหมดังนั้น ก็ดูที่จุดประสงค์คนโพสต์ฮะ
อยากอยากจัดการคนทำอะไรแบบนี้ไหมอยากจัดการคนทำอะไรแบบนี้ไหมอยาก
อ่ะโอเคเนอะ
ไม่อยากเลยค่ะอยากให้เขามีชีวิตที่ดีและมีความสุขค่ะ
ทำอะไรเขา
เออดีงามดีงามมากไงดีงาม
ใช่ค่ะ
ถ้าเขามีความสุขเขาจะเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่น
อยากให้เขามีชีวิตดีๆเขาจะได้มีมีรัฐเขาจะได้มีความกลั่นกรองแบบว่าว่า
เออ
เหมือน เหมือนยุคนี้ หนูว่าทุกคนมันเหมือน ผลักดันแล้วเขาเหมือนชื่นชมกันแล้วเขาก็เหมือนทำให้ทุกคนมีกำลังใจอ่ะการที่บั่นทอนมันมันมันเอาแล้วอ่ะมันเชยอ่ะมันแบบ ไม่เอาอ่ะอะไรประมาณเนี้ยสตรองเหรอ
สองถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนก็จะนิ่งๆเขาก็เออนิดนึง
เออ
เดี๋ยวนี้ก็คิดบวก
ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วเฉยๆมากเลยค่ะเฉยๆเฉยๆมาก
ได้
ตองตายโอเคขอบคุณครับ
ไปโอเคค่ะ
มีการไล่ด้วยไป
เราเคยถาม
จังหวะจังหวะนั้นคือยังไง
แพรนวลลูกรักของหนูค่ะหนูอุ้มเขาอยู่แล้วกำลังกอดเขาแบบรักมาก
เออ
พี่เต๋อเข้ามาแล้วเขามันห่วงหนูมั้งคะเข้ามาแล้วเหมือนจะมาแชร์ moment น่ะมันก็เลยงับปากล่างแล้วดึงออกไปอย่างเงี้ย
ไหลเลยไหมเลือดทะลุ ต้องเย็บไหม
มันมันแหมะแหมะแหมะแล้วพี่เต๋อเป็นคนกลัวเลือดใช่ไหมคะกำลังจะเข้ามาช่วยแฟนก็เอออย่างเงี้ยแล้วหนูก็หนูก็นั่งแบบโอ้เลือดไหลอ่ะ
อ่า
แล้วไม่ใช่อะไรนะมันแบบมันเขินอ่ะเพราะตอนที่ไปหาหมอค่ะ
เออ
ใหม่ก็แบบ
ไม่กล้าบอกหมอเหรอ
เขาก็แบบคุณใหม่เป็นอะไรมาคะ หมากัดปากค่ะ แล้วเขาก็แบบ เหมือนเขาหลุดขำมาอันแรกอะแล้วใหม่ก็แบบพี่เต๋อไม่บอกแล้วเห็นไหมว่าใหม่ไม่อยากมาหาหมออะ แต่แบบขอบคุณมากค่ะคุณหมอจ่ายยาดีมากค่ะ
แล้วหมอต้องฉีด
มันก็จะตุย
แล้วหมอต้องทำยังไงอะใหม่
ต้องฉีดยากันอะไรให้ไหม
ๆคือใหม่ถามแม่ละค่ะคือหมาของใหม่เนี่ยเหมือนแบบฉีดทุกอย่างมาครบมากๆอะไรเงี้ยใหม่ก็เลยสบายคือมันมันไม่ได้ลึกแบบเจาะเข้าไปนะคะแต่มันเหมือนกระชากหนังอะ
อ่า อ่า อ่า
เหมือนทุกคนปัก โหหน้าดูเจ็บมาก มันเหมือนกระชากหนังอะค่ะเหมือนคนปาก
เออ
ปากตักแตกอะ
เออ
อีเวนต์วันนี้ทุกคนก็จะเห็นใหม่แบบ
จะยิ้มไม่ค่อยได้เนาะปากเจอๆหน่อย
นี่นี่มันผ่านมากี่วันแล้วใหม่
ยาไปแล้ว
เมื่อวานอะ
เมื่อวานอันนี้ช่วงนี้ก็งดอาหารที่เป็นเผ็ดๆร้อนๆเลยสิไม่ได้เลย
ไม่ไม่เลยค่ะ ไม่ไม่ก็มันเหมือนทุกคนก็บอกให้ใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยแต่ใหม่จะตึงๆมันจะปริๆอะค่ะ
อ่า
เรากินอะไรได้ไหมไหม
แต่ก็รู้สึกว่าปากตุยๆก็ดีเหมือนกันนะคะสวยไหมคะ
เออเออเออ
สวย
สวยอยู่นะ ดูแบบเจอเจอดีอ่ะ
เออเท่านั้นเลยค่ะ
ลูกรักทำเจ็บตัวครั้งแรกเลยไหม
ค่ะ
ลูกรัก
ใช่ค่ะ
เอาใน แล้วต่อไปจะแหย่งใหม่ๆในการที่จะ
พี่ได้ประเด็นแล้วนะนะ
เออ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละที่ต้องการ
หนูหนูเกรงใจพี่ดาหนูเกรงใจพี่ดา
เรา
พี่ดา
พี่ดากลับไป
ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้ว
เออไม่เอาไปแล้ว
แล้วลูกร้อนลูกร้อน
ลูกร้อนลูกร้อน
ถามอะไรต่อไหม
เออ
อ๋อยังมีคนเข้าตังค์อีกค่ะ
อ่ะ insert ปากหน่อยดิ insert ปากหน่อยดิ insert ปาก
ขอ insert ปากหน่อย ดาวิขอ insert ปากตรงนี้หน่อย
ไม่ได้ออกทางนี้
อย่าซูมเข้ามาเยอะเห็นหนวด
ไม่เห็น
ลูกสาวคนนี้ด้วยนะลูก
อ๋อ อ๋อค่ะมัน